พายุมาแล้ว ไหน
ข้างบนเสร็จแล้ว เดินสายเรียบร้อย
ข้างล่าง
กำลังจะทำ จะได้วางรางให้เสร็จก่อนวันนี้
บันไดใครนี่วางอยู่นี่
บันไดผมอีกแล้วเนี่ย เขายังบ่กลับ
มาอีกแล้วสิ เพิ่นเปิดพัดลมได้ทั้งเทิง นี่บ่
ครับ ตัวข้างในก็อยู่นี่ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งปลั๊กนี่
อันนั้นคือมันคือเป็นโค้งๆ มันคือบ่แนบแจเข้าไว้หม่องนะ
ตัวไหนครับ
นั่นๆ หม่องนั้น เทิงหัวตัวนั้น เออ
นี่บ่ครับ
เออ กิบจิบมันเป็นสี่เหลี่ยมตัว
ไปบ่ได้แล้ว
มันเป็นหยังจังไปบ่ได้
เอานั่นมาทำอีกหนึ่ง เหมือนระบบคลิป
ปู่เตี้ยเรามักคัก คันบ่เป็นสี่เหลี่ยม เรามากงแก่ทีหลัง ทำไมมันไม่เป็นสี่เหลี่ยม
นั่งบัวเหรอ
ที่จริงทางในนี่หลอดเดียวก็ได้นี่ หนึ่ง สอง ทำไมต้องสองหลอดวะ
สองหลอด เพื่อยามนอนมันจะปิดปุ่นโลด หัวเตียงเลยหม่องเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราอยากใส่อิหยังมีเฟอร์นิเจอร์แบบนี้เราก็ตั้งได้
ตัวนั้นมันหัวเตียงบ่ ตัวอีกตัวหนึ่ง
เฮ็ดไว้ให้ทางนั้นเป็นทางหัวเตียง เพราะว่าสิได้ใส่ปลั๊กกับสวิตช์หลอดหนึ่ง ยามนอนก็ปิดอยู่หั่นเลย ข้างล่างก็สิเฮ็ดคือกันนี่แหละ
หัวเตียง
สอง สวิตช์หนึ่งปลั๊ก ตัวใหม่
ไป
หน้าสุด คือมันสิมี
สามตา
ครับ
สิมาอีกแล้วพายุฝน
ไว้นะ เชียงรายมันก็ลงล่างเลย นอกจากที่เอาสายรัดมารัดอีก คือมันท้ายรัดออกง่าย เพราะว่าเฮาล็อกหัวล็อกท้ายไว้แล้ว
โอ้ เครือหมากอันบวบยาวแล้วตัวนี้ บ่อยากกินแกงหน่อไม้บ่กุ้งหน่อไม้เกิดแล้ว หน่อเกิดแล้วนี่หน่อเกิดแล้ว อยู่ เกิดยังเถอะวะ หน่อเกิดแล้วหน่อเกิดแล้ว ทางนี้เด็กเกิดบ่ก่อนนี่
ยังอีกบัด
เอาเข้าไปต้นฮ่ม
หมาไผล่ะบัดนี้
เอาไปจับไว้ใส่นี่ เอาออกไปตากแดด <laughs> เดี๋ยวเสียผ้าห่มบัด ยก ยก ยก
ยามงูไก่ชน
ออกไก่ชนมา